สวัสดีครับ ข่าวประชาสัมพันธ์สำนักข่าวต้นกล้านิวส์ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักข่าวต้นกล้านิวส์กับน้องเจเจเด็กชายกาณฑ์ ปัญโญ ประกวดบทวิจารณ์วรรณกรรมและสื่อร่วมสมัยดีเด่นดวงใจวิจารณ์ปี 2568 ผู้นำมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์และเพจดวงใจวิจารณ์ขอเชิญนักเรียนนักศึกษาส่งผลงานเข้าร่วมประกวด บทวิจารณ์วรรณกรรมและสื่อร่วมสมัยดีเด่นดวงใจวิจารณ์ปี 2568 บทวิจารณ์วรรณกรรม วิจารณ์หนังสือ วรรณกรรมร่วมสมัยของนักเขียนไทยเช่นเรื่องสั้นนวนิยาย วรรณกรรมเยาวชนสารคดีและกวีนิพนธ์ ที่พิมพ์เผยแพร่ครั้งแรกตั้งแต่พ.ศ. 2563 ปัจจุบัน วิจารณ์หนังสือวรรณกรรมทั้งเล่มโดยตั้งชื่อบทวิจารณ์ด้วยระดับอุดมศึกษาความยาว 3-5 A4 เป็นบทวิจารณ์ที่เขียนด้วยตนเองและเป็นภาษาไทย ไม่ได้แปลหรือดัดแปลงมาจากงานเขียนของผู้อื่น ผลงานต้องเป็นบทวิจารณ์ที่เขียนขึ้นใหม่ไม่เคยได้รับรางวัลหรือเผยแพร่ในสื่อใดๆมาก่อน เปิดรับผลงานถึงวันที่ 31 มีนาคม 2568 เวลา 16:30 น.การประกาศผลรอบแรก ต้นเดือนมิถุนายน 2568 ทาง Facebook Page ดวงใจวิจารณ์ รอบตัดสินปลายเดือนมิถุนายน 2568 ทาง Facebook Page ดวงใจวิจารณ์ รางวัลการประกวด ระดับอุดมศึกษา รางวัลชนะเลิศโล่พร้อมเงินรางวัล 10,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัล 5,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเกียรติบัตร พร้อมเงินรางวัล 3,000 บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจดวงใจวิจารณ์ จบข่าวกับน้องเจเจเด็กชายกาณฑ์ ปัญโญ ข่าวประชา สามารถติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักข่าวต้นกล้านิวส์ได้ทาง kidstation thailandonair.com สำหรับช่วงนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ